นี่แหละครับพี่น้องเป็นเสียงสดจากบ่าวทมอนะครับ แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิเสียงดีปานใดนะครับ แต่ว่าก็อยากร้องให้ฟังนะครับ เอาเป็นว่าสิร้องให้ฟังสองเพลงกันแล้วกันนะครับ อีกเพลงหนึ่งก็สิเป็นเพลง ครับผม คำว่าฮักกันมันเหี่ยถิ่มใสนะครับ จาก อ้ายมนต์แคนแก่นคูนของเฮาเนาะ
ครับ
สำหรับเพลงนี้ก็สิเป็นเพลงที่ บ่าวทมอแล้วก็ ดีเจอานายโอนนี่มักหลายนะครับ มักแฮงมักที่สุดเลยเนาะ นะครับ
ครับผมว่างั้นได้
หลังจากเลิกจากการจากงานก็สิมานั่งฟังนำกันครับพี่น้องครับ ก็มอบไปยัง แฟนคลื่นนะครับสุผู้สุคนเลยเนาะนะครับ อ้ายบ่อยากเชื่อสายตา ว่าภาพตรงหน้าสิเป็นความจริง ก็คนที่เคยสัญญา คนบอกกันว่า บ่ตายสิบ่ทอดทิ้ง กำลังกอดกันอิงติง กอดอิงติงอยู่กับผู้อื่น ก็ยกให้เพิ่นเบิดใจ
เบิ นใจ
เมื่อคราวเคียงไกล ร่วมใช้วัน
วัน
ค
คื
ื
น
น สิหยุดที่กันและกัน
และกัน
หนักร่วมฝ่าฟัน ยากสิซอยกันบืน
จังใดมากลาย
จึงได้มากลายเป็น อื่น เมื่อเหตุกันใด แท้นอใจ คน แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้น มันเหี่ยทิ่มสาย แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอย
ลาหน่อย
ไปทั้งตัวตน
กลั้น
กลั้นใจฟัง
เหตุ
เหตุผล
ของคน
ของคน
ที่
ที่เศร้า
หา
ห่างกัน
ครับเพลงนี้ก็ฝากไปถึงนะครับมีรักเป็นเพลงของเจเดียนายโอและก็บ่าวธรรมาด้วยนะฮะ
ครับผม ก็ขอบคุณนะครับ มิตรรักแฟนเพลงและก็แฟนคลื่นนะครับวิทยุ FM นะครับ 102.75 เมกะเฮิรตซ์นะครับ on air ทุกวันนะครับ วัดกัจจลิวนารามนะครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ยก อ้ายบ่โยเท่าเบิดแฮง ว่าเขามาแย่ง ว่าเขาเป็น มาร แต่เมื่อได้เห็นตำตา ก็ได้ฮู้ว่าอ้ายโง่มาตั้งนาน ที่แท้ก็เป็นน้ำกัน ทิ่มกันได้แท้น้อใจ คน แล้วคำว่าฮักกัน มื้อนั้นมันเหี่ยถิ่มใส แล้วคนที่ว่าฮักหลาย มื้อนี้หัวใจ เอาไผ มาปน แทบบ่มีแฮงหายใจ ลาลอยไปทั้งตัวตน กลั้นใจฟังเหตุผล ของคนที่เศร้าฮัก กัน ฟังเหตุผล ของคนที่เศร้า ฮัก กัน ครับผม ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังนะครับสำหรับมื้อนี้บ่าวทะมอกับดีเจนายโอนก็ขอลาพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงแฟนชาวคลื่น FM 102.75 เมกะเฮิรตซ์ไปก่อนนะครับผมมื้อนี้สวัสดีครับ
ก็ใครถูกอกถูกใจก็สามารถกดลิงก์กดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับอยากขอผลงานเพลงอะไรฟังผลงานเพลงอะไรก็สามารถนะครับเม้นด้านล่างนี้ไว้เลยเนาะแล้วค่อยเจอกันวันหลังครับสวัสดีครับ
ครับ